สวัสดีจ้า สวัสดีสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง มาเที่ยวโรงพยาบาลอีกแล้ว ตอนนี้บ่ได้มาเฝ้าลูกเด้อพี่น้อง บ่ได้มาเฝ้าลูก แต่มาเฝ้าคนป่วย วันสงกรานต์แต่เฮาก็บ่ได้หยุด ฉุกเฉินพี่น้อง ฉุกเฉิน ฉุกเฉิน เพราะว่าหยังติ เพราะว่าเขาว่าจ้างให้มาเฝ้าอยู่โรงพยาบาล มันกะ คันสิปฏิเสธกะปฏิเสธได้อยู่ แต่ว่าจั่งใดล่ะ คนใกล้เคียงกันเนาะพี่น้อง คนใกล้ชิดกัน ก็เลยต้องสงสารเขาเจ้า เพิ่นบ่มีเมียแหม แม่นบักอีหยังนอนี่เนาะ บักอีหยังพี่น้อง เบิ่งเด้อ บักลูกตุ้มบ่ อยู่โรงพยาบาลสุวรรณ บ่จักมันเป็นผลอีหยัง บ่ฮู้จักคือกัน เพิ่นบ่มีเมียเนาะ เพิ่นมีแต่ลูก แต่ลูกเพิ่นทำงานอยู่กรุงเทพฯ บาดนี้ก็ทำงาน ลูกเพิ่นก็มาอยู่ดอก แต่ว่าเพิ่น ลูกเป็นผู้ชายแหม ลูกชายเฮ็ดหยังบ่เป็น ก็เลยต้องว่าจ้างคนมาเบิ่ง เฮ็ดบ่โดนดอกพี่น้อง 2-3 มื้อเพิ่นคงสิได้ออกจากโรงพยาบาลเนาะ เพราะว่าเพิ่นอยู่โรงพยาบาล เดี๋ยว ดอกอีหยัง ใบก็ดอกชบา เพิ่นอยู่โรงพยาบาลคือสิบ่โดนดอก ลักษณะ เพราะว่าเพิ่นก็ ลักษณะเพิ่นก็แข็งแรงอยู่ แต่ว่าเพิ่นหั้นมีโรคหลาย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 อย่าง โรคหลายอย่างมารุมเพิ่น เบาหวาน ความดัน แล้วก็โรคคออ่างนำพร้อมเนาะ อันนี้ก็ เขาเจ้าขายกับข้าวบ่น้อเนาะ ไปเบิ่งก่อน เพราะมันเป็นวันหยุดเนาะพี่น้อง วันสงกรานต์ 13 เมษา เจ้าของก็มีหลานอยู่ดอกหวา หั้นบ่ได้ พอดีให้แม่เขาเบิ่ง ให้แม่เบิ่งให้ แม่ก็บ่ทันได้นั่นดอก แม่ใหม่ จ้า หากินเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกับข้าวก่อน โอ้ย กับข้าวเพิ่นบ่ขายตัวนี้ แม่ค้าบ่มาขายพี่น้อง โล่งโจ้งเลยวันนี้ ปกติร้านอาหารโรงพยาบาล บ่มีขาย เดี๋ยวไปเบิ่งข้างนอกก่อน ข้างนอกเพิ่นมีขายบ่ คันบ่มีขายสิได้มาซื้อลูกชิ้นกินกับข้าวตั๊วนี่ หน้าโรงพยาบาลก็บ่ขายพี่น้องเอ้ย หน้าโรงพยาบาลก็ไม่ขาย โอ้ย ตายละ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้าชมคลิปเด้อพี่น้อง สถานที่นี้คือโรงพยาบาลสุวรรณภูมิ โรงพยาบาลสุวรรณภูมิสวยงาม ล้ำค่า ใหญ่ ขอบคุณหลายๆ จ้า